ว้ายเอาตัวอะไรมาด้วยเนี่ยวันนี้
อ่า
ตัวอะไรนะ ไหนดูดิดูดิหน้าตา
แต่
เฮ้ย นี่มัน rabbit มีชื่อไหมมีชื่อไหม
เจ้าใจจะไป
ชื่ออะไรนะ
เจ้าใจจะไป
สตรอเบอรี่ อ๋อ เฮ้ยสตรอเบอรี่นะชื่อเหมือนในนี้เลยของกิน ผลไม้ทางภาคใต้ใช่ไหมสตรอเบอรี่ เอ้ยภาคเหนือที่ถ้าภาคใต้มันเป็นสตอ สตอเขียวๆสตรอเบอรี่สีอะไร
สีแดง
สีแดง
อันก็สีแดง
อืม อ๋อชื่อสตรอเบอรี่แล้วนี้เอาไปโรงเรียนด้วยใช่ไหม พาไปเรียนหนังสือด้วยใช่ไหม แล้วครูให้เอาเข้าห้องไหมลูก
บา
ครูให้เอาเข้าห้องปะ อ่าโอเคไปพาเพื่อนไปโรงเรียนด้วยนะเอาเร็ว
ค่ะ
bye bye ท่านผู้ชมกันเร็ว bye bye สวัสดีค่ะ
สวัสดี
bye bye น้องไปโรงเรียนก่อนโอเค พาเพื่อนไปโรงเรียนด้วยวันนี้โอเค เอายิ้มหวานกัน